สวัสดีค่ะพบกับ WaanMai Channel นี่พาเพื่อนๆเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานและครึ่งบกครึ่งน้ำกันนะคะ
ไปเริ่มกันเลยค่ะ
Amphibians Amphibians สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ Reptiles Reptiles สัตว์เลื้อยคลาน Lizards Lizards กิ้งก่า Chameleon Chameleon กิ้งก่าคามีเลียน Snake Snake งู Iguana Iguana อีกัวน่า Snail Snail หอยทาก Crocodile Crocodile จระเข้ Salamander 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 Skink Skink จิ้งเหลน Gecko Gecko ตุ๊กแก Tadpole Tadpole ลูกอ๊อด Frog Frog กบ Tortoise Tortoise เต่าบก Sea turtle Sea turtle เต่าทะเล Toad Toad คางคก Bullfrog Bullfrog อึ่งอ่าง Seal Seal แมวน้ำ Hippopotamus Hippopotamus Hippopotamus. Sea lion Sea lion สิงโตทะเล Penguin Penguin Penguin. Walrus Walrus Walrus. คลิปนี้เราก็ได้รู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานและครึ่งบกครึ่งน้ำกันแล้วนะคะ
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย